คุณรู้ตัวไหม คุณมีเสน่ห์มากในสายตาคนที่แอบชอบคุณ เสน่ห์ของคุณเป็นอย่างไรคะ เขามองว่าคุณมีเสน่ห์แบบไหน โอ้โห ไฟเลยค่ะ ไฟดีๆนี่นะคะ เขามองเห็นเสน่ห์ในตัวคุณนะคะ คุณเล่าร้อนมาก แต่บุคลิกภายนอกของคุณช่างไร้เดียงสา <laughs> โว้ยเป็นหมอพูดขัดหรอก ไร้เดียงสาเหลือเกิน แต่ถ้าได้รู้จักคือคุณ โอ้โห ร้อนแรงมากค่ะ เสน่ห์ของคุณคือ ให้ทั้งความอบอุ่น ให้ทั้งพลังเสน่หา ให้ทั้งอารมณ์ที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกกระชุ่มกระชวย นี่คือเสน่ห์ในตัวคุณนะคะ แล้วเขามองเห็นสิ่งไหนอีกคะ โอ้โห เขานะคะ อยากได้คุณเป็นคนรักคู่ครอง